โอ้โหดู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  Oh my god
Three, try.
ต่อ power ต่อ power What the world พี่มาจากไหนอะ สวัสดีทุกคนนะครับ จากตอนบ่ายโมงของวันที่ 23 กันยายนนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะไปทำนะครับผมก็คือการ ไปเจอ Kyrie คือไม่คิดดูอะเจอ Kyrie เจอ Kyrie เว้ย คือผมตอนแรกผมคิดว่าแบบผมต้องอายุแบบ 30 40 ทำงานหาเงิน เก็บเงินเยอะๆนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศ เพื่อไปดูบาส NBA เพื่อที่จะได้เห็น Kyrie หรือ NBA player คนอื่นๆเนี่ยบนสนามแบบห่างไกลห่างไกล แต่วันนี้เราจะได้เห็น Kyrie NBA Superstar อย่างใกล้ชิดในประเทศไทย คือผมไม่รู้ว่าใกล้ชิดแค่ไหนนะ แต่อย่างน้อยคือแบบแม่งเห็นในประเทศไทย คือแม่งบ้ามากเว้ย ซึ่งตอนนี้ผมก็เพิ่งตื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะอาบน้ำทำอะไรทุกอย่างให้เสร็จนะครับผมแล้วก็ออกจากบ้านขึ้น BTS ไปที่ Central World นะครับ ใครที่ไม่ได้บัตรเข้างานนะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ ว่าผมจะโชว์ให้ดูว่าแบบข้างในงานมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะไปเจอ Kyrie ด้วยนะครับผมก็โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เราไปถึง Central World แล้วกันนะครับผมโอเค โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเรากำลังที่จะเดินไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเพื่อไปเจอกับ Kyrie นะครับผมก็ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า Kyrie เขามาถึง ที่นี่หรือยังนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะ5โมงนะก็เขาบอกงานเริ่ม5โมงแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า Kyrie เนี่ยจะมากี่โมงนะครับโอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับคือตอนแรกเดินมาตกใจเลยนะครับหันกล้องไปตรงนู้นเลย เพื่อนๆจะเห็นนะครับถ้าซูมดูเนี่ยบอกเลยว่าคนเยอะมากนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าKyrie เขาถึงแล้วน่าจะต้องถึงแล้วแหละนะครับผมเขาอาจจะเล่นบาสอยู่หรือว่าทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคือตอนแรกผมนึกว่าจะขึ้นฮอลเลยแต่ว่าเดินมาเห็นไอ้นี่ไงคนเยอะก็เลยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราตัดไปตรงนั้นเลยแล้วกันนะครับโอเคครับก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้างานตรงเป็นบาร์ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับผมจะถ่าย footage ลงให้ดูนะว่ามันเป็นสนามยังไงนะแต่ว่าคือตอนนี้เรายังเข้าไม่ได้นะครับบัตร General Entrance ที่ผมได้เนี่ยคือมันจะอยู่ที่ Central World GMM Hall ชั้น 8 นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังเข้าไม่ได้อันนี้คือได้เฉพาะ 100 คนแรกที่ซื้อรองเท้าของเขาอะหรือว่าสินค้าเขานี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่เข้านะเดี๋ยวเรารอขึ้นไปที่ชั้น 8 ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เราเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายฟุตรอบๆให้ดูนะคือไม่รู้ว่าจะถ่ายได้มากแค่ไหนคือคนมุงเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวไปดูฟุตกันเลยแล้วกันนะครับ คือผมไปถามน้องๆมาเมื่อกี้เขาบอกว่า Kyrie นะครับจะมาตอน6โมงเย็นซึ่งตอนนี้มันประมาณ5โมง5โมง18นาทีนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราอยู่ตรงนี้คือตอนนี้เราเข้าไม่ได้แน่ๆใช่ปะเราอยู่ตรงนี้คนเยอะเลยเห็นปะแล้วเราจะไม่เห็นว่า Kyrie เล่นกับเด็กนะเพราะฉะนั้นเราจะทำการเดินนะเพื่อนๆเดินขึ้นนี่แล้วไปสะพานนู่นนะไปสะพานนู่นแล้วก็ <laughs> เราส่องกล้องมาเลยครับเพื่อเราจะได้เห็น Kyrie เล่นกับเด็กชัดๆนะอยู่ตรงนี้ยังไงก็เข้าไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นผมว่าไปตรงนั้นคุ้มสุดนะฮะโอเคไปเราตัดภาพไปตรงนั้น โอเคเพื่อนก็ตอนนี้เราเดินมาถึงข้างบนแล้วนะครับผมตรงนี้จากตรงนี้เราจะน่าจะเห็นวิว Kyrie เล่นกับเด็กได้ชัดกว่านะครับถ้าซูมไปตรงนั้นนะ เราค่อนข้างจะเห็นชัดเลยนะครับตรงนี้ดีกว่าตรงเมื่อกี้เยอะเลยนะงั้นเดี๋ยวผมถ่ายพวก ไฮไลท์ตอน Kyrie เขาเล่นกับเด็กให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอ Kyrie มาก่อนตอนนี้น่าจะประกาศรางวัลอะไรสักอย่างอยู่นะโอเค อันนี้คือ moment ก่อนที่ Kyrie จะมานะครับผมก็ดูน้องๆเล่นนะครับบอกเลยว่าโคตรตึงครับโคตรตึง โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราไม่สนใจ Kyrie นะครับผมเพื่อนๆดู โอ้ my god ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 6:17 น.นะครับยังไม่มีวี่แววของ Kyrie เลยนะครับผมก็ คือเขายังแข่งกันไม่เสร็จแหละนะครับผมก็รอต่อไปตอนนี้คือมืดแล้วนะเพื่อนดู นี่นะครับคือเขาก็ยังแข่งกันอยู่เลยนะ โอเคครับก็ตอนนี้นะครับคืออยู่ดีฝนก็ตกนะผมรอมานานมากอยู่ดีฝนตกเพื่อนๆดูตรงนั้นฮะ คือตอนนี้ม็อบกำลังแตกเลยนะ <laughs> ทุกคนกำลังแบบว่าวิ่งหนีฝนนะครับคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า พี่ Kyrie จะยังไงนะงั้นเอางี้ผมว่าเราขึ้นไปรอชั้น8ดีกว่าเพราะตอนนี้ผมว่าอีเวนต์น่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกเริ่มหนักแล้วนะครับก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ชั้น8ที่ เซ็นทรัลเวิลด์กันเลยแล้วกันนะครับไป GMM Hall กันนะครับไปรอเจอ Kyrie ตรงนั้นดีกว่านะครับโอเคไป โอเคครับเพื่อนก็ตอนนี้นะครับเราเดินมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับผมคือฝนตกเริ่มหนักแล้วนะคือประเทศไทยแม่งฝนตกไม่หยุดจริงนะครับก็ตอนนี้เราถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ GMM Hall ชั้น 8 นะครับแล้วผมจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงหน้างานอะไรอย่างนี้แล้วก็ในงานด้วยนะครับซึ่งใครนะครับไม่ได้บัตรนะครับตอนที่ซื้อรองเท้าหรือว่าไม่ได้ซื้อรองเท้าแล้วไม่มีบัตรเข้างานเนี่ยไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาให้ไปดูว่าข้างในงานเนี่ยเป็นยังไงนะครับใครที่ไม่ได้ไม่เป็นไรรอบหน้าเผื่อ NBA player คนไหนมาผมจะแจ้งหรือบอกเพื่อนๆเองนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะในงานโอเคครับก็ตอนนี้เราเดินมาถึงชั้น 7 แล้วนะครับตรงนั้นจะเป็นบันได
ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นบันไดนะครับที่พาเราขึ้นไปสู่ GMM Hall นะครับผม
ไปดูกันนะฮะ
จากนั้นผมก็เดินมาถึงบันไดเลื่อนครับแต่บันไดเลื่อนมันใช้ไม่ได้ครับพี่ยามเขาก็เลยกำลังซ่อมอยู่นะครับผมสักพักก็ใช้ได้ฮะ แต่พอขึ้นไปได้สักพักครับยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
โอเคคือเมื่อกี้ โอเคเดินครับเดินไป คือไม่รู้บันไดเลื่อนมีปัญหาอะไรนะเมื่อกี้พี่ยามเขาก็แก้อยู่แป๊บนึงแต่ก็ ไม่สำเร็จฮะเดินอยู่ดีฮะ ว้าวว้าวว้าว โอเคงงว่าต้องไปไหน เป็น influ อะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่นั่งสามารถนั่งเก้าอี้ที่ไม่ได้แปะสติ๊กเกอร์ได้เลยนะครับ
อ๋อโอเคครับ
หลังจากที่ผมได้บัตรเข้างานครับผมก็ไปต่อแถวรอเข้างานนะครับก็จะมี Security เนี่ยเช็คบัตรของเรานะครับ แล้วพอผมผ่านเข้ามาเนี่ยก็มีกลุ่มน้องๆเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยนะครับผมก็แวะถ่ายรูปกับน้องๆก่อนนะฮะ
โอเคครับก็ตอนนี้นะครับเราเดินเข้าผ่านตรง security check มาแล้วนะครับ ข้างหน้าตรงนี้เหมือนจะเขียนว่าอะไรเนี่ย Kai Space ไม่แน่ใจอะไรสักอย่างโอ้โหดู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  โอ้ my god เข้าตรงนี้ก่อนเลยละกัน โย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ขายเต็มที่เอ้ย
แล้วผมก็ได้หันมาเห็นน้องๆกำลังนั่งโพสท่านะครับแล้วก็ใส่เสื้อของแบรนด์เป็นโมเดลอยู่นะครับผม
อันนี้คือเราต้องทำอะไรวะเนี่ย
พอมาถึงจุดนี้นะครับเขาเหมือนเป็นซุ้มนะครับให้เรานะครับโพสต์ IG ว่าเรามางานที่นี่นะครับแล้วเราก็จะได้โปสเตอร์ใบเล็กๆกลับไปนะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าต้องรีบไปจองที่นั่งก่อนนะ
โอเคครับก็เมื่อกี้นะฮะคือเขาเหมือนให้เราโพสต์ลง IG ว่ามาที่นี่แล้วก็แฮชแท็กอะไรอย่างงี้นะฮะเพื่อ แผ่นโปสเตอร์เล็กๆนะแล้วก็เขียนอะไรถึง Kyrie ได้นะแต่ว่า ผมยังไม่เอาแล้วกันนะฮะเราเดินดูรอบๆงานก่อนก่อนที่คนจะเยอะนะฮะโอเค ว้าว โอ้นี้คือมีปักเย็บให้เห็นกันแบบอย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับแล้วก็ตรงนี้นะคือมันมีงาน art อะไรที่ไม่รู้ติดเต็มผนังเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันคืออะไรนะ โคตรเท่โคตรเท่ อ้าว <laughs> นนนนนดูนน โคตรเท่ฮะเฮ้ยติด PDPA ครับ <laughs> นี่ให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆโอ้โห Kyrie ครับชาติก่อนเขาเคยเกิดเป็นซามูไรนะเพื่อนโอเคมาเราเดินเล่นเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนเดี๋ยวไม่มีที่นั่ง
พอไปถึงผมก็ถามพี่เขานะว่าผมเข้าไปนั่งได้ไหมครับหลังจากนั้นพี่เขาก็เช็ค strap บนข้อมือผมนะครับแล้วพี่เขาบอกว่าผ่านเข้าไปนั่งได้นะครับผม
โอเคครับก็คือเมื่อกี้เรา ผ่านเข้ามาเพราะว่าเรามี access VIP นะฮะอันนี้คือเราได้เข้ามาอยู่ โอเคครับตอนนี้คนยังไม่แน่นมากนะ ได้อยู่ได้อยู่โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เขามีอีเวนต์เริ่มแล้วกันตอนนี้เรานั่งรอนะครับเหมือนจะนั่งรอให้คนเดินเข้ามาเต็มก่อนให้ดูบรรยากาศรอบๆฮะ นี่ คนเยอะมากนะครับข้างนอก เราโชคดีนะครับนี่ให้ดู เราโชคดีได้เข้ามานั่งข้างในนะครับโอ้เดี๋ยวผมจะได้ถ่าย footage สวยๆไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับ คือเมื่อกี้นะครับคือ เหมือนเขาจะให้นักกีฬาเด็กมานั่งนะแล้วเขาอยากให้นั่งเป็นกลุ่มมั้งเขาเลยบอกให้พวกเรานะครับขยับขึ้นมาตอนนี้เราจาก VIP กลายเป็นโคตร VIP นะคืออยู่แค่แบบ เนี่ยมีแถวเดียวอะแล้วก็เจอ Kyrie แล้วนะคือโคตร โคตรใกล้เลยเพื่อนสุดยอดมากนะเดี๋ยวถ่ายลงผมถ่ายฟุตดีๆให้แน่นอนนะ
Hey everyone, and a big shout out to all Kyrie Irving fans! We are 23 Mania! We're super excited to be with us!
มาแล้วเขา มี
And then he actually tell me that
เขาเรียกว่า อะไรโมเดล ใส่ผ้าของแอนต้า
he want to come back to Thailand next year.
อยู่ข้างหลังด้วยเพื่อน
หลังจากนั้นนะครับก็มีศิลปิน Da Boy Way นะครับขึ้นมาโชว์การแสดงให้เราดูบนเวทีนะครับผม หลังจากนั้นไม่นานครับกลุ่มครอบครัวของพี่ Kyrie Irving เนี่ยก็ออกมานั่งอยู่แถวหน้าเลยนะครับผม
มาแล้ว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  โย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  เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูเพื่อนดูรองเท้า Kyrie ครับเท่มากดู
Kyrie.
To Bangkok, brother.
Thank you, thank you, brother.
Look at all these people out here to see.
This is tribe right here. This is tribe right here. Thank you.
นี่ครับ
Tribe. Good stuff. Thank you. Love you too. Appreciate you guys. I love you too.
นี่ครับพวกเราโชคดีจริง
Thank you. Thank you. Yeah. Thank you.
ก็ตอนนี้นะครับ
Having moments of
Kyrie เขาก็กำลัง อธิบายอยู่ว่า
challenge with not only just my life, but growing as a person.
ชื่อแบรนด์ เขามันแปลว่าอะไร
So I tried to include a lot of the fashion sense and
มันมาจากอะไรอย่าง เงี้ยนะครับ ก็คือเหมือนเป็น แบบว่าขายของนั่นแหละนะครับ ก็จุดเป้าหมายที่เขามา
allowing things to grow organically too.
ประเทศไทยก็เพื่อ
And then it's
ขยายแบรนด์เขาให้เป็น international นะครับก็หลักๆเขา
an easy job to create things like that.
น่าจะมาขายของนั่นแหละนะครับ
It's an easy job when I have
แต่ ผมถ้ามีอีเวนต์อะไรเนี่ย ที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะถ่ายเพิ่มแล้วกัน
family members that are already <laughs> connected into that
ตอนนี้เราน่าจะตัด ไปเพราะว่า ขายของก็ไม่มีอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตอนที่ถ้า
side of the industry of fashion. So
มีอีเวนต์อะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนดูแล้วกันโอเคหลังจากนั้นนะครับพี่
again, I'm not a lone creator. เค
Kyrie ก็เอารองเท้าสีใหม่ล่าสุดของเขาออกมาเปิดตัวบนเวทีนะครับพร้อมกับพาพ่อของเขาขึ้นเวทีมาอธิบายเกี่ยวกับ
Without the courage.
inspiration ของรองเท้าคู่นี้ด้วยนะครับผม
Really want to know what do Taiwan speak.
และหลังจากนั้นก็มีเหตุที่ทำให้ทุกคนในงานงงครับหรือเปล่างงหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขามีตารางบอกหรือเปล่าแต่สำหรับผมคือโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ
Can we please give a warm welcome to Om Cocktail, please?
นี่คือรองเท้าที่เขา customize เองครับ
Wait, what?
เป็น surprise gift for Kyrie tonight ครับ
เดี๋ยว มาจาก ไหน
And guys,
พี่มาจาก
I'm super excited to
ไหนอะ
เหตุผล ที่พี่โอมมาก็เพื่อที่จะมอบรองเท้าที่พี่โอมเนี่ย
share that Om
customize ให้กับ Kyrie ด้วยตัวเองเลยนะครับผม
Excited to do it. Thinking so much what to do about the shoes because when it come to me, it's 11 in Thai is 11, but written in Thai.
และนี่ครับเพื่อนๆผมบอกได้เลยว่าอันนี้แม่งคือไฮไลท์ของ
The special moment here,
งานจริง อันนี้ผมแบบเชี่ย
we are excited to present Kyrie with a unique gift, the Thai boxing pants that represent our culture
ใครคิด วะ
ใช่ ครับ
Oh, wow.
and passion. Yeah, Kyrie, the pants is actually the symbol of strength
กางเกงมวยไทยชื่อไครีครับ
and traditional. We hope you enjoy wearing them as much as we enjoy bringing them to you.
ไทย ซอฟต์พาวเวอร์ไทยซอฟต์พาวเวอร์
What the fuck?
And for
เด็กเด็กข้างหลังบอกใครแม่งคิดว่า
และของเบรดด้วยครับ
ตัวเดียวไม่พอสองตัว <laughs> มีสองตัวด้วย
Thank you everyone.
อันนั้นคือเสื้อคลุมมวยไทย
Okay.
คือพร้อมต่อยเลยอะลงจากนี้คือพร้อมต่อยละ
Thank you guys. I appreciate you, man. Y'all legends, bro. A few people that I brought with me on this trip.
Kyrie is so real for this ครับเพื่อนๆ คือแม่งแบบเขามาไกลแค่ไหนแต่ยังไงเขาก็คือเขาไม่ลืมที่ที่เขามาเขาแม่งคนจริงครับ คือทุกตลอดเวลาตั้งแต่เขาขึ้นจนถึงตอนเนี้ยเขาคอย mention คนที่อยู่กับเขาระหว่างทางตลอดเลยนะ ตั้งแต่แบบพ่อแม่เขาครอบครัวเขาทีมงานเขาเขาแบบ shout out ตลอดเลยคือแบบเขาเป็นคนที่สุดยอดจริงครับเพื่อนๆ
So right here, <laughs>
This is a hot
up here you see a mix. Remain who you are and continue to develop into the person you want to become. All right, you guys, that's one thing I want to share that wisdom with you guys. And while you guys are over here, I want to let you know I will feel all your love while we go after a championship this season. Shout out to my teammates as well. We are definitely on a mission this year. So thank you for all your support and love. You guys made this possible. Thanks.
แล้วก่อนที่ Kyrie จะจากลาพวกเราไปนะครับ เขาก็บอกว่าอยากจะเซลฟี่กับพวกเราในงานทุกคนนะครับผม
1, 2, 3, try. Appreciate you. Thank you. Thank you, Thailand. I love y'all. Thank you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 .
Thank you, Kyrie.
On behalf of Thai fans, I just want to say a huge thanks to Kyrie. Thank you. Let's make some noise again for Kyrie.
และนี่ครับเพื่อนๆผมแอบเห็นคนคนหนึ่งครับนะฮะเพื่อนๆจำได้ไหมครับอีไลคาร์เตอร์จากช่อง More Than a Run นะครับผมที่เราเคยดูคลิปบาสของเขากันไปนะครับผมโอ้โหไม่คิดว่าจะมาด้วยหลังจากนั้นทุกคนก็ทยอยกันกลับนะครับผมแล้วผมก็ออกมาหน้างานนะครับมาถ่ายสิ่งที่เหลืออยู่เนาะ
ตอนนี้นะครับมีคนอยากได้ขนม ก็เลยแวะเอาขนมก่อน คือมีขนมยุค90 แจกฟรีผมงงเลยฮะ คือไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับ Kyrie แต่ว่าแจกฟรีก็แฟนผมก็เอาหมดฮะโอเคครับก็คือตอนนี้นะครับเราเสร็จงาน Kyrie แล้วเขาพูดอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมมาเก็บตกงานข้างนอกก่อนคือยังไม่ได้ถ่ายข้างนอกไงเรามาดูกันว่ามีอีเวนต์แล้วไม่มีอะไรเยอะนะมี2อย่าง3อย่าง คือ อันนี้คือเหมือน
เหมือนจะเป็นที่ให้ลองโดดจับลูกบาสหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็มีถ่ายรูปตรงนี้แล้ว
วุ่นๆอยู่เดี๋ยวไปถ่ายต่อที่ห้องแล้วกันโอเคเจอกัน
โอเคผมเพื่อนๆก็จบไปสำหรับ vlog Kyrie Irving นะครับผมก็คือผมต้องบอกงี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมหวังว่าก่อนจะไปงานนะผมหวังว่าผมอะอยากจะได้เซลฟี่กับ Kyrie สักรูปหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับผมหรือว่าอย่างน้อยได้ใกล้ชิดมากกว่านี้ นะครับคือตอนแรกอะผมหวังว่าพอเราได้บัตรเข้างานไปเนี่ยอย่างน้อยผมน่าจะได้สักรูปนึงแหละนะครับผมก็เลยรอตรงนั้นนะคือมันจะมี2ช่วงก็คือตอนที่ Kyrie เขาเดินในห้างกำลังขึ้นฮอลล์หรือว่าไปที่ร้านอะไรเงี้ยกับตอนที่เขาเข้าไปในงานแล้ว ซึ่งผมคิดว่าตอนที่เขาเดินขึ้นห้างหรือว่าขึ้นฮอลล์หรือว่าอะไรเงี้ยผมไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายเพราะว่าคนน่าจะเยอะผมเลยรอไปถ่ายตอนที่อยู่ในฮอลล์เลยนะครับก็คือผมไปรอถ่ายตรงอีเวนต์ข้างนอกตอน5โมงกับรอถ่ายในฮอลล์ว่าจะมีโอกาสเจอไหมนะครับเพราะมันมีโอกาสเจอมากที่สุดเนาะตอนอยู่ข้างนอกเนี่ยตอนอยู่ในห้างเนี่ยผมว่าไม่น่าจะได้ถ่ายด้วย ซึ่งกลายเป็นว่าคนที่ได้ถ่ายด้วยคือคนที่อยู่ในห้างเว้ยซึ่งแบบมีโอกาสใกล้ชิดมากๆนะครับแต่คนที่อยู่ในฮอลล์กับตรงงานเนี่ยคือมันห่างไกลค่อนข้างห่างไกลนะยกเว้นจะเป็น VIP จริงๆ ซึ่งผมไม่ใช่ไงซึ่งนั่นก็ทำให้ผมเสียดายมากๆนะครับในรอบนี้นะคือทางแบรนด์ไม่ได้แบบว่าจัด moment พิเศษให้อินฟลูเอนเซอร์ได้ถ่ายคู่ใกล้ชิดกับ Kyrie นะครับคือมันก็แน่นอนเพราะว่า Kyrie เขาระดับ NBA Superstar นะครับการจะทำงั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้วนะครับแต่ไม่แน่นะครับปีหน้า Kyrie เขากลับมาแน่นอนใช่ไหมเขาบอกบนเวทีว่าปีหน้าเขาจะกลับมานะครับซึ่งไม่แน่ถ้าช่องเราดังมากๆในตอนนั้นเนี่ยโอ้โห เราอาจจะมีโอกาสนะครับได้ไป interview Kyrie ส่วนตัวหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับก็ถ้าเพื่อนอยากให้ผมพาเพื่อนๆไปเจอ Kyrie ก็ อย่าลืมกด sub กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมให้ Anta Thailand เห็นนะครับผมก็ถ้า Anta Thailand ดูอยู่ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับถ้าผมได้มีโอกาสไปใกล้ชิด Mister Kyrie นะครับผมก็โอเคก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับแต่ยังไงคืออีเวนต์นี้จัดดีมากสนุกมากเลยนะครับคือ entertain คือเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับพี่โอมค็อกเทลแล้วก็สำหรับผมนะผมไม่รู้ว่าเขาแจ้งหรือเปล่าแต่สำหรับผมคือเซอร์ไพรส์นะพี่โอมค็อกเทลแล้วก็การให้กางเกงมวยไทยนะครับเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะครับขอบคุณเพื่อนที่ดูจนจบนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าถ้าชอบ vlog แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เมนไว้ได้ด้วยนะครับว่าชอบไม่ชอบนะครับก็เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
แล้วผมก็ขอขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาทักทายเข้ามาถ่ายรูปด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ